สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะมาลองสูตรแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะทุกคนเอามาลงให้ทุกคนดูเป็นครั้งแรกนะคะพี่น้องคะแต่ว่าใจก็ลองคำนวณดูแล้วนะคะทุกคนเป็นเดือนเหมือนกันนะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะทุกคนสถิติก็เหมือนกันกับทุกหุ้นทุกหวยแหละค่ะทุกคนค่ะมีเข้ามีหลุดนะคะวันนี้จะมาในวันที่ 20 ธันวาคม 2566 เด้อค่ะพี่น้องค่ะผิดพลาดประการใดใจต้องขออภัยด้วยนะคะพี่น้องค่ะพูดผิดพูดถูกนะคะพี่น้องเรามาดูนะคะวันที่ 20 นะคะทุกคนใจวันที่ 20 ธันวาคมนะคะใจคำนวณได้นะคะทุกคนสักครู่นะคะจะเขียนวันที่ก่อน จะจับคู่ออกมานะคะทุกคนค่ะมันก็จับยากนะคะทุกคนเลขมันหลายตัวก็จะประมาณอยู่ที่ประมาณ 10 ตัวแต่ว่าใจจะเน้นให้อยู่ที่ประมาณ 4 คู่นะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูนะคะเด่นวันที่ 20 นะคะทุกคนอยู่ที่ 3 และ 1 นะคะทุกคนนี่คือลาวสามัคคีนะคะพี่น้องคะมาดูนะคะ 3 ค่ะ 30 36 33 37เอา8คู่ค่ะพี่น้อง 10 16 13 17ค่ะทุกคนค่ะคู่ที่ใจชอบนะคะทุกคนมี 30 10 37 17พี่น้องค่ะเป็นยังไงค่ะพี่น้องแล้วแต่มักเด้อพี่น้องค่ะมักก็ตามค่ะพี่น้องไม่ชอบก็ผ่านนะคะทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเนาะค่ะเนาะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ใจด้วยนะคะทุกคนเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะคลิปที่ใจทำนี้นะคะทุกคนอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับท่านอื่นได้นะคะทุกคนว่าชอบหรือไม่ชอบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนใจก็จะไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ